ดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะแกงข่าค่ะ แกง แกงป่าหมูใส่ข่าซอยนะคะ ค่ะ แกงป่าหมูข่าซอยกระเพราแดงค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันวิธีแกงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ จิ้ว ค่ะ แกงกันเลยนะคะ แกงป่าหมูใส่ข่าซอยค่ะกะเพราแดงนะคะนี่กะเพราแดงจริงๆนะเนี่ยเอาก้านไว้ให้ดูด้วย กะเพราแดงค่ะ แดงแดงเลยแหละ ก็มีพริกแกงพริกแกงพริกแกงโขกเองโขกหยาบ อ่าพริกแกงใส่เม็ดมะแขวนด้วยแกงป่า แล้วก็หมูสไลด์ ข่าซอยค่ะ กะเพราแดง น้ำปลา ผงนัวหรือผงชูรสแค่นั้นแหละค่ะ ตั้งกระทะหรือหม้อเลย ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ใส่น้ำลงไป พริกแกงเทไปเลย ผัดพริกแกงกับน้ำนะคะไม่ใส่น้ำมันแกงป่าไม่ใส่น้ำมันนะคะ ผัดพริกแกงกับน้ำให้หอมแล้วก็เดี๋ยวใส่หมูสไลด์ลงไป พริกแกงเดือดแล้วนะคะหมูสไลด์ใส่ลงไปเลย แกงป่า ข่าซอยกะเพราแดง มีแต่ความร้อนแรงทั้งนั้นเลยนะคะ พริกแกงก็เผ็ดก็ร้อนแล้ว ข่าก็ร้อน กะเพราแดงยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลย กินป้องกันหวัด เติมน้ำลงไป น้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่เรา เดือดแล้วนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปเลย ผงนัวหรือผงชูรส ตามด้วยข่าซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆ เพื่อนๆลองแกงดูได้เลยค่ะ <coughs> อร่อยมาก เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนแรง พริกแกงก็ร้อน ข่าก็ร้อน ใบกะเพราแดงก็ยิ่งร้อนหนักเข้าไปใหญ่ ขับเหงื่อขับไข้ ขับหวัด <laughs> พอใส่ข่าลงไปแล้วเดือดได้สักพักหนึ่งก็ใส่ <coughs> ตามด้วยกะเพราแดงเลยค่ะ หนึ่งขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย กะเพราแดงหนึ่งขีดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฉุนมากๆเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าข่าซอยกะเพราแดงค่ะ นี่ค่ะ สดร้อนๆเสร็จแล้วนะคะ แกงป่าข่าซอยกะเพราแดงค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะว้ายร้อน มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ แกงป่าข่าซอยกะเพราแดงนะคะ